สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดถั่วกันนะคะ ออกเยอะมาก นะคะ มีเห็ดถั่วแล้วก็เห็ดทองคำด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่เสียดาย มันออกไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะ เราไม่ได้มาดูมันเลย ณ ตอนนี้ก็คือ เขาเริ่มดำแล้วนะคะ คือเขาแก่แล้วนั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆเลือกเอานะคะ ว่าเราจะยังมี ดอกไหนที่แบบมันยังหลงเหลือให้เราพอเก็บได้บ้างนะคะ ตรงนู้นก็พอได้อยู่นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตรงนี้เราจะมาเก็บทุกปีนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้มีอยู่นะคะ พอได้อยู่นะ ขึ้นใหม่ๆก็มี เดี๋ยวเลือกเอานะคะ เก็บกันเลยค่ะ เห็ดถั่วค่ะ เดี๋ยวเราปาดขาไปเลยนะคะ เห็ดถั่วก็คล้ายๆกับเห็ดปวกบ้านเราค่ะ เห็ดแบบนี้เขาจะออกเป็นกลุ่ม ไปผัดหรือว่าไปแกงก็จะอร่อยมาก อนุญาตปรับกล้องก่อนนะคะ อืม สวยๆค่ะ โอ้วันนี้เก็บเห็ด หนักมากเลยค่ะ โอ้โห อืม หนักมากค่ะ วันนี้ อันนี้เสียดายเนาะ ไม่ได้ละ เราจะเอาแต่ดอกตุมๆนะคะ เห็นนะคะ โอ้ย มันเดินยากค่ะเพื่อนๆ เก็บเลยค่ะ นี่มากับลูกหลานๆนะคะ เยอะ ว่าจะปาดขาไปเลยไง
ขนมหวานโทรมาพอดีละ มันหนัก เข้าใจไหม
นี่เอาไม่ได้แล้วค่ะ เน่าหมดแล้ว
พื้นดิ เรามันก็ดี
ดูนะคะ มันเน่าก็มีแล้วค่ะ เน่าแล้วเพื่อนๆ เสียดายมาก
อืม ไปกินไม่ได้ค่ะ ฉันพูดที่ ปิด อืม ฮอลิเดย์ฮอลิเดย์ อ้าวตาย
ตลกเก็บเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ขาอ้วนๆ แกงอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เห็ดอันเนี้ย ส่วนอันนี้มันแก่แล้วเนาะ ดูที่มันแก่แล้ว ดู ดูที่มันแก่แล้วค่ะ มันจะดำ แก่แล้วก็จะกินไม่ได้แล้ว
ตัดไปเมื่อสองวันที่แล้ว
นี่เอาได้ เสียดายนะคะเพื่อนๆ เอาขามันไป ขามันไปแกง จะเหมือนเห็ดปวกบ้านเราเลย ถ้าใครเคยกินเห็ดปวกนะ จะอร่อยมาก อันนี้เลือกเอานะคะ เลือกเก็บเอา พอไปแกงค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ดอกตูมๆ ตูมๆเอาอยู่ค่ะ
จะน่าอยู่มาก ไม่น่าจะอยู่นะ ที่บ้านไม่มี
สวย
อืม
อย่างสวยนะคะ อืม เราเก็บเราก็เลือกเอาค่ะ เสียดายมัน โอ้ ดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อื้อหือ
ยังเป็นเด็กอารมณ์ดี
เนี่ยค่ะ
อืม
อือหือ นี่ อ่อนๆเลยค่ะ
อยากไปช่วยเป็นเชียร์
อ่อนๆอย่างนี้เลยอะค่ะ
ไปช่วยแม่
เห็นไหม อืม
โอ้ หนูช่วย
พูดง่ายๆเห็ดปวกบ้านเรานั่นแหละ คล้ายๆกัน รสชาติก็คล้ายๆกันค่ะ แต่นี่เขาเรียกเห็ดถั่วฝรั่งเนาะ บางคนเขาเรียกเห็ดถั่วฝรั่ง อร่อยมากค่ะ หอม ดูนะคะ สวย ก็ ออกใหม่ๆ
โอ๊ยเม็ดขาวๆมาละอติล่า ขับไปแต่ไม่มองดักเลย
นะคะ อื้อหือ แป๊บหนึ่งนะคะ อืม อันนี้เอาหมดเลย ตุ่มๆ ดูค่ะ เอาได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยเยอะค่ะเดี๋ยวนะคะ โอ้โห ดูนะคะ โอ้ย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 อย่าโยกค่ะ เก็บเห็ดก็มีหลานนะคะ โอ้ย นั่งบนหัวฉันนี่ อืม เออ สวยนะคะ อืม โอเค หมดแล้วค่ะ พวกนี้ก็ ไอ้นี่เกินไปนะคะ แก่แล้วเราก็ไม่เอา โอ้ยดูนี่ค่ะเพื่อนๆสวยๆงามๆค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ สวยอยู่เนาะ อืม ออกใหม่ๆก็มีนะคะ ดู อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆดูเลยนะคะทุกคน ขาใหญ่ๆค่ะ ขาใหญ่ๆนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวปีหน้ามาเก็บใหม่ค่ะเพื่อนๆอืม โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดอร่อยๆนะคะ แล้วก็ตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ